สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์นะคะ หรือว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์นั่นเองค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าวันนี้ยายสนจะพามาหาปลาอีกสักหนึ่งวันเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะคอยดูจะได้หรือไม่ได้เนาะค่ะเดี๋ยวตามยายสนมาเลยค่ะ เดี๋ยวก็ฟังเสียงนกนะคะเนาะธรรมชาติธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปดูปลากันค่ะ จะได้ไหมพี่น้องจ๋า
มันดึงไม่ขึ้น
มาค่ะมาค่ะ สาวไทยในต่างแดนค่ะ สาวไทยในต่างแดนนะคะ หากินแปลกๆค่ะ อ้าวปลามันเต็มกระชังหรือว่ามันเป็นอะไร มันดึงไม่ขึ้น ติดหญ้าถึงบอกว่าติดพงหญ้าไปโยนเอา ไปโยนกับ
ปลาเนี่ยมัน ไอโดไอโดใหญ่ yes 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 ใหญ่มาก
มาค่ะ มา มาค่ะมาค่ะสาวไทยในฟินแลนด์ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้น
พี่น้องค่ะยายสนก็อดหัวเราะไม่ได้อุตส่าห์ว่าจะถ่ายภาพเงียบๆ
โอ้ย
ได้ตัวใหญ่มากค่ะ พี่น้องค่ะ เอากระเอากระชังมาแช่ไว้เมื่อคืนเนาะค่ะเนาะเอาตอนเย็นเนาะค่ะเออมาแช่ไว้แล้วทีนี้ตอนวันนี้ก็หนึ่งวันผ่านมาเนาะค่ะ ก็มายกดูกระชังเนาะค่ะเนาะได้ตัวเบอเร่อเบร่าเลยนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายดูใกล้ๆกันเนาะค่ะเนาะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
ได้แล้วค่ะ ได้มาสองตัวค่ะ สองตัวใหญ่กับสองตัวเล็ก เห็นไหมคะ มาหา หาปลาค่ะ หาปลาค่ะ หมานหมานหมานวันนี้ยายสนหมานค่ะ อยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะหาง่ายค่ะ หาปลา <laughs> มาค่ะ มาเที่ยวฟินแลนด์กับยายสนค่ะยายสนนำบรรยากาศ มาฝากนะคะ ชีวิตบ้านๆเนาะค่ะเนาะ ไอโด ไอโด ได้แล้วค่ะ ไอโด อยู่ที่นี่หาง่ายค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่ที่นี่หาง่ายหาไม่ยากค่ะ ขยันสักอย่างเนาะพี่น้องค่ะ ไม่อดตายค่ะอยู่ที่นี่ ยายสนขยันขยันเป็นเมียฝรั่งพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋ามาเด้อใครจะมาเป็นเมียฝรั่ง มาดูเอาซะไม่เคยหาปลาอยู่เมืองไทยอยู่นี่นี่ก็ได้หา ค่ะยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อไปด้วยนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะกราบขอบพระคุณค่ะที่พี่ๆน้องๆเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ